สำหรับโครงการ Design Hero 2024 นะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นการเปิดโอกาสให้ก้าวแรกของน้องๆ จะได้เข้าสู่งานสายดีไซน์และการออกแบบที่แท้จริงครับ โครงการนี้เป็นการร่วมมือระหว่างสสส แล้วก็ Art4D นะครับ แล้วจะทำให้น้องๆครับได้สัมผัสประสบการณ์นะครับจาก partner ทั้ง 4 คนนะครับ ท่านแรกครับก็จะเป็นคุณเอวิชุลดานะครับเกี่ยวกับการทำ Art Installation นะครับ แล้วก็ท่านที่ 2 คือ คุณอาร์ตครับเป็นดีไซเนอร์ครับชื่อดังครับคนไทยจาก Design and Play นะครับแล้วก็ท่านที่ 3 คือ Art Toy ครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่นิยมในเมืองไทยนะครับก็คือจาก Toy Lazy ครับและท่านสุดท้ายคือคุณ Bicky Carry ครับเราจะได้สัมผัสตัวจริงๆนะครับในงานนี้ครับสำหรับน้องๆครับขอเชิญชวนมาร่วมงานแถลงข่าวนะครับในวันที่ 3 กันยายนครับตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องเจ้าฟ้าสิริวัณวลีคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับมาพบกันเยอะๆนะครับ